สวัสดีครับ อยู่กับรายการ Rock U นะครับ รายการที่จะทำให้การเล่นดนตรีเป็นเรื่องง่ายๆนะฮะ ไม่ว่าใครก็สามารถเล่นได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่กับผมบอยนะครับ Vocal Instructor ที่ Rockademy ครับผม วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการหายใจในการร้องเพลงที่มีชื่อว่า Use Somebody ของ Kings of Leon นะครับ ตอนนี้เรามาดูเลยว่าเพลงนี้เนี่ยเราต้องร้องกันยังไงบ้างครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการร้องเพลงในเพลงนี้จะเป็นยังไงนะครับผมการร้องเพลงเนี่ยเบสิกที่สำคัญที่สุดคือการหายใจครับผมวันนี้ผมก็จะมาแสดงตัวอย่างให้ดูว่าการหายใจควรจะเป็นยังไงนะฮะก็คือเรามักจะได้ยินเสมอว่าการร้องเพลงเนี่ยเราควรจะหายใจจากท้องใช่ไหมครับทีนี้การหายใจจากท้องทำยังไงให้เอามือขวานะครับจับไว้ที่พุงนะฮะ มือซ้ายจับที่ไหล่ครับผม ให้เราหายใจเข้าทางปากครับอย่างนี้ครับ สังเกตคืออนุญาตให้แค่พุงป่องเท่านั้นนะฮะไม่ยกไหล่ครับผมเพราะว่าถ้ายกไหล่เราจะไม่ได้หายใจลงไปที่ท้องฮะ อย่างนี้นะครับ จังหวะที่ปล่อยออกมาคือการเปล่งเสียงนั่นเองนะฮะ ถ้าเราพูดคำว่า R ธรรมดาเนี่ยมันก็คือ R R R แต่ถ้าเราหายใจเข้าไปที่ท้องแล้วก็เปล่งเสียงออกมาเนี่ยมันจะเป็นเสียง ผมก็จะยกตัวอย่างจากเพลง Use Somebody นะครับเป็นเพลงที่ฮิตและโด่งดังมากในช่วงปี 2011 เพลงนี้มีการร้องที่เปล่งในท่อนแรกนะครับ อย่างนี้ฮะ โอเคครับการหายใจเมื่อกี้เราจะมีวิธีการใช้ยังไงในตัวเพลงนะฮะเรามาดูกันว่าเราควรจะหายใจตรงไหนบ้าง 1 2 3 หายใจ ตรงนี้เรามีจังหวะครับหายใจ ครับแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการร้องเพลงในวันนี้นะฮะจริงๆแล้วมันไม่ยากเลยนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการเล่นดนตรีไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีระดับโลกหรือว่าใครก็ตามนะฮะคือการฝึกซ้อมครับยิ่งหมั่นฝึกซ้อมเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้เปรียบเท่านั้นนะครับยังไงก็ถ้าสนใจนะฮะก็ลองติดต่อมาที่ Rockademy ครับผมเข้าไปดูได้ที่ facebook.com/rockademythailand นะครับง่ายที่สุดนะฮะแล้วก็ยังไงก็ถ้ามีโอกาสได้ร่วมเรียนร้องเพลงกันอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะยังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยเลยนะครับผม